สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำตัวระบบนะครับ เป็นระบบติดตามเอกสารนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ก็เข้าไปที่แอดมินนะครับ พอเข้าแอดมินแล้วเนี่ยเรามาเลือกสถานที่ก่อนนะครับ ว่าสถานที่ที่เอกสารจะส่งไปถึงเนี่ย ไปถึงใครบ้างนะครับ เราจะใช้ในองค์กร หรือใช้ในภายนอก หรือว่าจะใช้แบบไหนก็ได้ ก็แล้วแต่เราจะดัดแปลงไปใช้งานนะครับ คราวนี้เราเลือกสถานที่เราจะส่งก่อนนะครับสมมติว่าใช้ในองค์กรนะครับ ก็มีการเงิน สมมติว่ามีการเงินนะครับ มี กองช่าง มีผู้บริหาร แล้วก็มีเลขานะครับ สมมติว่ามีตามนี้นะครับ ต่อมาเป็นผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งาน สมมุติว่าผม ส่งเอกสารแบบนี้นะกันนะครับ สมมติว่าผมจะส่งให้แอดมินนะส่ง ไปที่เลขานะครับ นะครับ ไปที่เลขา นะครับ แล้วเลขาส่งไปที่ผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ผมจะเพิ่มผู้ใช้งานครับ ผมว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเลขา สถานที่ก็คือเลขานะครับ ต่อมาเป็นผู้บริหารนะครับ สถานที่ก็คือผู้บริหาร โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็นำเข้าระบบครับ ก็คือเอาเอกสารเข้าระบบ นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าระบบเลยครับ คราวนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือตอนนี้เราเพิ่ม user มาสองคนถูกไหมครับ สองสถานที่ ก็คือเลขาผู้บริหาร คราวนี้ให้เราเลือกก่อนว่า คราวนี้เราตัดแอดมินไปเลยครับ แอดมินก็คือแอดมินนะครับ เราก็คงไม่ได้ส่งมาหาตัวเองนะครับ คราวนี้เอกสารเนี่ยจะถูกส่งไปหาใครเราต้องนึกก่อนนะครับ เราก็กดส่งไปครับ ระดับแรกก็คือส่งไปที่เลขา ก็กดไปที่เลขาครับ ต่อมาถ้าเราผิดเราค่อยกดลบก็ได้นะครับ กดลบที่หลังก็ได้ ต่อมาจากเลขาเนี่ยเป็นใครครับ เป็นผู้บริหารใช่ไหมครับ ที่เราตั้งเอาไว้ ก็กดที่ผู้บริหารครับ เอกสารเนี่ยมันก็ถูกส่งไปที่สองคนนี้ครับ ก็คือเลขากับผู้บริหารนะครับ สองคนนี้ต้อง รับรู้นะครับว่าเอกสารจะส่งมาหานะครับ ก็คือ เราก็ต้องจัดการในองค์กรภายในนะว่าเราจะทำแบบนี้นะ ระบบมันเป็นแบบนี้นะ ต้องใช้งานแบบนี้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น เอกสารจากภายนอก แล้วกันนะครับ โน้ตว่า มาจากอบตแล้วกันนะครับก็กดบันทึก อพอบันทึกเสร็จแล้วครับมาดูที่ประวัติครับ มาดูที่ประวัติ ประวัติเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลขาเนี่ยเป็นคนรับก่อนแล้วผู้บริหารก็เป็นคนรับต่อ นะครับ ที่จริงแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคราวนี้เราก็ออกจากระบบครับ มาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเลขาครับ เลขาก็รับเอกสารถูกไหมเอกสารมาที่โต๊ะแหละ ก็มาเข้าระบบนะก็มากดรับเอกสาร กดตกลงครับ รับเอกสาร คราวนี้มาดูประวัติครับ ก็ประวัติก็จะเห็นเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะครับ user อื่นก็จะไม่เห็น นะครับก็จะเห็นแค่เลขากับ ผู้บริหารนะครับ user อื่นไม่เห็นนะครับคราวนี้มาดูแสดงข้อมูลครับ ก็จะเห็นแล้วว่าเรารับเลขารับเอกสารไปแล้วครับตอน สิบโมงห้าสิบเจ็ด นะครับตรงนี้ครับ สิบโมงห้าสิบเจ็ด ต่อมาเนี่ย เอกสารเนี่ยก็เดินไปถึงโต๊ะผู้บริหารตรงนี้ครับ ผู้บริหารก็ล็อกอินเข้ามานะครับ มากดรับเอกสารของตัวเอง ก็เป็นประวัติเข้ามาครับว่า เห็นไหมครับเลขารับตอนนี้ผู้บริหารรับตอนนี้ครับ ก็จะเห็นประวัติว่าเอกสารเนี่ยถึงไหนแล้วใครรับไปแล้วนะครับรับกี่โมง นะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูที่แอดมินครับแอดมินก็จะเห็นทั้งหมดเลยครับว่า เอกสารทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ในระบบเนี่ยมีของใครบ้าง ส่งใครไปหาใครบ้างนะครับ นี่แบบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าการใช้ระบบติดตามเอกสารแบบนี้ก็จะทำให้เอกสารเราเนี่ยไม่หลุดนะครับไม่หลุดออกไปจากกรอบ นะว่าเอกสารถึงใครถึงใครนะปกติแล้วว่าการรับเอกสารแบบนี้ เราจะใช้วิธีการเซ็นถูกไหมครับวิธีการเซ็นเนี่ยอาจจะ ไม่ทันสมัยนะครับแล้วก็มารับเอกสารแล้วก็ติดตามแล้วก็เซ็นผ่านออนไลน์นะครับกดรับผ่านออนไลน์เอา นะครับ ถ้าใครสนใจระบบหรือเขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถ พูดคุยเข้ามากันได้นะครับหรือว่าอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ